ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ต้องคอยดูรอดูคนต่อไปแล้วว่าสรุปแล้ว จะ ออมชอมกันนะครับ แต่คงไม่ใช่ไก่เกลี่ยมั้งคะใช่ไหม ก็นั่นน่ะสินะครับ ก็คงจะต้องรอไต่สวนมูลฟ้องว่าผิดมากผิดน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็ ตกลงค่าเสียหายกันได้หรือเปล่าหรือยังไงนี่ครับ นะก็จะเป็นในลักษณะนั้น ก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนั้นนะครับ FC เนาะ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะคุยกันยังไง คนที่อยู่ข้างบนเท่านั้นนะครับ FC ที่จะรู้นะครับว่า แต่ว่าอีกไม่นานหรอกอีกสัปดาห์เดียวก็คงจะรู้แล้วละนะครับ ว่าจะไกล่เกลี่ยหรือว่า จะชดใช้ค่าเสียหายมันก็จะมีสองประเด็นนี่แหละ ไกล่เกลี่ยกับ ชดใช้ค่าเสียหายนะ คุณนรีมีอะไร พี่แดงนะครับ เอาก็วันนี้ก็ขึ้นศาลเนี่ย นะครับ วันนี้ก็ขึ้นศาล แต่ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนักนะครับ คุณนิตยานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไร ที่ คุณสุชีพนะครับ สวัสดีครับผม ยังสรุปไม่ได้อะเอาง่ายๆดีกว่าเนาะ สรุปไม่ได้อะ ก็ยังไม่รู้ว่า เขาจะเอายังไงนะครับ เกี่ยวกับ ออมชอมกันนะครับนะ แล้วก็ เลิกลานะครับ ก็ต้องดู นัดหน้านะครับ FC นะ มันอะไรมันเกิดขึ้นได้อย่างนั้นแหละนะครับ เรื่องนี้นะแอดบอกได้เลยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อาจจะมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วอาจจะมีการชดใช้ด้วยนะค่าเสียหายก็ไม่แน่นะครับ มันก็มีอยู่สองประเด็นนี้แหละ แต่ถามว่า ศาลท่านให้ไกล่เกลี่ยไหมก็ให้ไกล่เกลี่ยมาตั้งแต่แรกแล้ว เขาจะให้ สองฝ่ายนะครับ ทั้งสองฝ่าย ไกล่เกลี่ยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่องไหนอะทุกเรื่องอะ ไกล่เกลี่ยกันโอเคกันได้ไหมนู่นนี่นั่นอะ ถ้า ไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอันนี้แหละ อันนี้แหละ มันจะเสียเงินเสียทองเสียอะไรก็เยอะแยะมากมาย ก็ว่ากันไป นี่แหละ FC นะครับ ตกลงกันได้นะคะพี่แดงใช่ไหม ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้น ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับดูจากภาษากาย ไม่ใช่ ไปคดีใหญ่นะครับคดีเล็กคดีรอง คดีหมิ่นประมาท ไปคดีหมิ่นประมาทนะ ไปคดีรองเพราะฉะนั้นเราก็รอดูสถานการณ์ต่อไป ก็คือจะเป็นเดือนหน้านี่แหละนะสัปดาห์เดียวนี่แหละ โดยประมาณนะครับอีกประมาณ สัปดาห์กว่าๆนะครับ ก็ว่ากันไป ให้ ได้รู้นะครับว่า เป็นแบบไหนยังไง นี่แหละนะครับ FC นะครับใจเย็นๆนะครับเรื่องคดีใหญ่นั้น ยังไงก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นคดีใหญ่โอ้ป่านนี้นักข่าวมาแล้ว <coughs> นักข่าวมาแล้วพูดง่ายๆ แต่คราวนี้ มันเป็นคดีเล็กไง ก็เลยไม่ใช่ปัญหานะครับนะ ก็ว่ากันไปมันก็มีอยู่2อย่างนะครับ FC ก็คือไกล่เกลี่ยกันได้ นะครับ ออมชอมกันได้ก็ว่าไปนะครับหรือ ก็คือพูดง่ายๆว่า เข้าสู่กระบวนการ ถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็เข้าสู่กระบวนการหรืออาจจะยอมชดใช้ ในการไกล่เกลี่ยก็ว่ากันไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับ FC นะมันจะมี 2-3 กรณีแค่นี้แหละนะครับ ป้าจิ๊บนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยเนาะ ก็เราก็เข้าใจนะ ทุกอย่างก็ไม่อยากให้เกิดแหละนี่มันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ FC นะ มันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ เราก็ต้องควรระมัดระวังนะสำคัญมากคำพูดเนี่ย สำคัญที่สุดด้วย จะดีไม่ดีอยู่ที่คำพูดเรานี่แหละนะครับ FC ดีก็พูดดีก็ดีอ่ะไม่ดีก็ เสียเงินเสียทองนะ เรายิ่งช่วงนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ให้จบ กันยอมจ่ายให้เขาไป รู้ว่าเป็น ก็อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าใช่ไหม ก็นั่นแหละป้าจิ๊บมันก็มีประมาณนั้นนะครับ ก็คือ มันจะทำยังไงได้ล่ะใช่ไหมล่ะมันเกิดไปแล้วแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนไง คือตอบไม่ได้นะครับคุณนฤดีว่าคดีเนี่ยจะตัดสินเดือนไหนนะครับจะ เขาเรียกว่าอ่านคำพิพากษาศาลชั้นกลางนะครับชั้นอุทธรณ์ ก็ยังไม่มีผลบทสรุปออกมานะแต่แอดเดานะว่าภายในปีนี้ นะเดานะคงจะไม่ข้ามปีหรอก <coughs> อาจจะเป็น เดือนไหนเดือนหนึ่งนะครับในภายในปีนี้ก็ว่าเป็นไปได้นะ เพราะมันผ่านมาเป็นปีแล้วอ่ะ จริงๆมันก็อยู่ในเล้งอยู่ที่ประมาณปีกว่า แต่ละช่วงเวลา ประมาณปีกว่า เพราะว่า ศาลไทฟงท่านอาจจะต้องรอบคอบเพราะเป็นคดีใหญ่นี่ต้องรอบคอบแล้วก็เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ ศาลท่านคงจะ ทำอะไรก็คิดว่า คงจะต้องละเอียดถี่ถ้วนนะครับ <coughs> ถ้าไม่นั้นเนี่ยก็คือต้อง ระยะเวลาก็ต้องยืดนะครับยืดออกไป ใช่ไหม ไปจบฎีกาโน่นแหละใช่ครับผม มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ว่ามันจะออกฝั่งไหนนะ ฝั่งนั้นเขาก็จะฎีกา <laughs> เอาจริงๆแอดกล้าพูดได้เลยกล้าฟันธงเลยไม่ว่าฝั่งไหนก็แล้วแต่ออก ออกปุ๊บอีกฝั่งก็ต้องเป็นการฎีกาเขาจะไม่ยอมไปเฉยๆหรอก ใช่ตอนนี้เขาอุทธรณ์อยู่ก็รออุทธรณ์เนี่ยอุทธรณ์แล้วก็ฎีกา ไม่ว่ามันจะออกมาในรูปลักษณะไหนทุกอย่างต้องไปที่ฎีกาหมด เขาคงไม่ปล่อยหรอกเขาคงไม่ยอมอยู่ที่อุทธรณ์หรอก <coughs> ไม่ว่าจะยกหรือลงอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะอุทธรณ์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นรอยาวๆนะครับรอกันไปยาวๆนั่นนะปีหน้าโน้นนะครับ อาจจะปีนี้68ใช่ไหม69อาจจะถึงมีปี70เลยก็ได้นะ <laughs> เอาจริงๆนะอาจจะกลางปี70หรือต้นปี70ก็ไม่แน่ใจแหละมันต้องข้ามปีไปเลย ก็เป็นไปได้นะ คิดว่าไม่เกินตุลาหรอกก็ดูไปนะครับป้าจิ๊บ แต่เอาพูดง่ายๆมันต้องรอให้อุทธรณ์ว่ากันไปก่อน รอให้อุทธรณ์ว่าไปก่อนแล้วค่อยฎีกานะครับ ว่าถ้าเกิด อุทธรณ์เนี่ยถ้าเกิดไปอุทธรณ์ปลายปีเนี่ยนะครับมันก็จะยืดออกไปอีก ยืดออกไปอีก นี่แหละ คงจะปี60มั้งพี่นะมะ ปีไหนอะปี60นะครับ ก็คือน่าจะเป็นปี70หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ไหม ก็คือปี25ใช่ไหมตอนนี้ปีนี้ปี25ใช่ไหม แต่พูดถึงเป็นคริสต์ศักราช2025ก็โน่นล่ะซัดเข้าไปอีก 2-3 ปีอ่ะอีก2 ปี คิดคร่าวๆ อีก2 ปีนะครับคิดคร่าวๆเลย ก็ว่ากันไปในโซนตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> ต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับ อะไรล่ะ เกี่ยวกับ คดีระฆังอะไรนะครับคดีระฆัง <laughs> คดีระฆังนะครับ แต่สรุปแล้วเขาบอกว่า ชาวบ้านเขาก็รู้กันทุกคนเอ๊ะก็แปลกใจเหมือนกันเอ๊ะใครรู้ทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับแอดก็จะไปสอบถามดูว่า มันจะยังไงกันนะครับ ก็ ช่างใหญ่เขาขึ้นศาลไงวันนี้นะครับ ช่างใหญ่เขาขึ้นศาลนะครับ เกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาทนั่นแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุป <coughs> ก็รอไปนู่นแหละ เดือนหน้าน่าจะสรุปน่าจะรู้เรื่องแล้วล่ะคิดว่านะเดือนหน้าเนี่ย เพราะมัน 2-3 ครั้งแล้วไง เดือนหน้า น่าจะรู้ผลนะครับก็อีกสัปดาห์กว่าๆแล้วมั้ง อีกสัปดาห์นึงแหละโดยประมาณนะวันที่5หรือยังไงเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปแล้วกันนะครับว่าแต่ว่ามันเป็นคดีเล็กน้อยเอาพูดง่ายๆเป็นคดีเล็กๆก็คือ ตกลงกันได้ นะครับตกลงกันได้มันก็จบ ถ้าตกลงไม่ได้ก็เข้าสู่กระบวนการนะครับ ไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยใช่ไหม ต้องคอย อะไรดัน ออกจากสวนหนอนะครับผม ก็วันนี้ ช่างใหญ่เขาขึ้นศาลไง ที่มุกดาหารนะครับเกี่ยวกับเรื่อง คดีนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่ายังไม่สรุปนะเรื่องนี้นะครับ ไอ้เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยยังไม่สรุปก็น่าจะเป็น เดือนหน้านะครับ เดือนหน้าคงสรุปกันแล้วล่ะ ก็ตามกระบวนการนั่นแหละ FC ก็ว่ากันไป ก็เรื่องระฆังใช่ไหมล่ะ ระฆังนะ คนนั้นน่าจะ นึกบ้าง ด่าเขามาตั้งหลายปีใช่ไหม ก็ไม่รู้สิ ป้านางนะครับ ก็เขาบอกอยู่นะครับ ว่าทำไมไม่ฟ้องเขา <laughs> อะนะ เออเขาก็พูดอยู่ป้านางเขาบอกว่าอ้าวตอนนั้นทำไมไม่ฟ้องเขาอ่ะถ้าเขาคิดว่ามันเข้าข้อก็ฟ้องเขาสิ เขาก็พูดอยู่ นี่นะคือประเด็นไง ก็บอกแล้วไงต่อไปก็คือถ้ามันเข้าข้อก็ฟ้องเขาได้ อะไรใครก็แล้วแต่ ถ้ามันเข้าข้อก็ฟ้องเขาไปเลย เขาก็ให้โอกาสอยู่แล้ว นี่แหละก็คือ <coughs> เราก็อย่าไปตอบโต้เขาก็แล้วแค่นั้นแหละ คุณทองคำนะครับ สวัสดีครับผม มิสเตอร์ทีนะครับ สวัสดีครับผม <coughs> ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ ไอ้เรื่องระฆังเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเรื่องจริงพอฟังอีกคนพูดน่ะนะครับเขาก็บอกว่า มันหายจากวัด นะ หายจากวัดไปในลักษณะนั้นนะครับ แอดก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดเท็จกันแน่แหละแต่เดี๋ยวแอดจะไปสืบมาดูในเรื่องนี้นะ <laughs> นะ มันเรื่องจริงหรือมันเรื่องเท็จบางคนเขาก็บอกว่าไปเอามาจากวัด บางคนเขาก็บอกว่าไปขุดมาได้ สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย